สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนที่กรุงเทพนะคะ我家住在曼谷花园นะคะ ก็จะยังอยู่ในส่วนของ บทที่เจ็ดนะคะลูก บ้านของฉันอยู่ที่สวน พฤกษชาติกรุงเทพนั่นเองค่ะ แต่เนื้อหาในวันนี้ เราจะเรียนเนื้อหาสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเนื้อหาของ บทเรียนนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาในส่วนของบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเนื้อหาในส่วนของบทเรียนนะคะ อ่ะขึ้นต้นหัวข้อคือ 我的家 นะคะ 我的家 我ในภาษาจีนแปลว่าฉันนะคะ 的แสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของ 家แปลว่าบ้านนะคะ 我的家ก็คือบ้านของฉันนะคะ อ่ะ เรามาดูในส่วนแรกกันดีกว่าค่ะ ประโยคแรกเขาบอกว่า我家住在曼谷花园我家住在曼谷花园นะคะ我แปลว่าฉัน家แปลว่าบ้านนะคะ住在แปลว่าอาศัย อยู่ ม่านกู่ก็คือกรุงเทพนะคะ หัวหยวนก็คือสวนพฤกษชาตินะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะลูก我家住在曼谷花园นะคะ ก็จะแปลว่าบ้านของฉันเนี่ย อาศัยอยู่ที่ สวนพฤกษชาติกรุงเทพนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า这里很干净也很安全这里很干净也很安全นะคะ这里ในภาษาจีนแปลว่า ในนี้ค่ะ ในนี้ เหินแปลว่ามากนะคะ การจิ้งแปลว่าสะอาด เย่แปลว่าก็ เหินแปลว่ามากนะคะ อันแขนก็คือ ปลอดภัย เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะลูก这里很干净也很安全นะคะก็จะแปลว่าที่เนี่ยหรือในนี้นะคะทั้งสะอาดแล้วก็ทั้งปลอดภัยนะคะ ต่อไปนะคะเขาบอกอีกว่า公寓的一层和二层是学校นะคะ公寓的一层和二层是学校นะคะ公寓ก็จะแปลว่า หอพักหรืออพาร์ตเมนต์หรือแฟลต นะคะ的แสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของนะคะ一แปลว่าหนึ่ง层แปลว่าชั้นนะคะ和แปลว่าและ二แปลว่าสอง层แปลว่าชั้นชื่อคือเป็นคือใช่นะคะ学校ก็คือโรงเรียนนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้น公寓的一层和二层是学校ก็เลยแปลว่าที่หอพักนะคะชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ ต่อไปบอกอีกว่า三层是花园นะคะ三层是花园三แปลว่าสาม层แปลว่าชั้นนะคะ ชื่อแปลว่าเป็นคือใช่花园ก็คือสวนพฤกษชาตินะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นประโยคนี้三层是花园นะคะก็คือชั้นสามก็จะเป็นสวนพฤกษชาตินะคะ ต่อไปบอกอีกว่า花园里有两个游泳池นะคะ花园里有两个游泳池นะคะ花园ก็คือ สวนพฤกษชาตินะคะ 里คือในนะคะ有แปลว่ามี两แปลว่าสอง个เป็นคำลักษณะนามของ游泳池ก็คือ สระ ว่ายน้ำนะคะ เขาบอกว่า花园里有两个游泳池นะคะก็คือสวนพฤกษชาติเนี่ย ข้างในก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่สองที่นะคะ ต่อไป บอกอีกว่า 我家住在 A 座第三层三零九号นะคะ我家住在 A 座第三层三零九号นะคะวแปลว่าฉันเจียแปลว่าบ้านวเจียคือบ้านฉันหรือบ้านของฉันนะคะจู้ใจก็คือ อาศัยอยู่นะคะ A ก็คือ A จั่วเป็นคำลักษณนามของตึกเนาะ A จั่วก็คือตึก A นะคะ ตี้ก็คือที่ สามก็คือสามเฉิงก็คือชั้นนะคะซานหลิงจิ๋วก็คือสามศูนย์เก้านะคะห้าก็คือเลขที่ อ่ะ เพราะฉะนั้น我家住在 A 座第三层三零九号นะคะ ก็จะแปลว่าบ้านของฉันเนี่ยก็ อยู่ที่ตึก A นะคะ ชั้นสามห้อง สามศูนย์เก้านะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า我家有三间卧室นะคะ我家有三间卧室อ่ะ คำว่า วในภาษาจีน แปลว่าฉันเรารู้อยู่แล้วเนาะ เจียนะคะ แปลว่าบ้าน เพราะฉะนั้น วเจียก็จะแปลว่า บ้านของ ฉันถูกไหมลูก บ้านของฉัน โยนะคะในภาษาจีนก็จะแปลว่า มีนะคะโยก็จะแปลว่ามี ซ่านแปลว่าสาม เจียนเป็นคำลักษณะนามแปลว่าห้องนะคะ ว่าชื่อก็คือ ว่าชื่อคือห้อง นอนนะคะคือห้องนอน ต่อไปบอกว่า อี เจียนเคอทิงนะคะ อีเจียนเคอทิงอีหรืออีแปลว่าหนึ่งเนาะ เจียนก็เป็นคำลักษณะนามเหมือนกันนะคะแปลว่าห้อง เคอทิง เรียนไปแล้วตอนบทที่หกก็คือห้อง รับแขกนะคะอ่า เพราะฉะนั้น我家有三间卧室一家อ่ะ 一间客厅นะคะก็เลยแปลว่า บ้านของฉันเนี่ยก็จะมีสามห้องนอนนะแล้วก็จะมีหนึ่งห้องรับแขกนั่นเองค่ะ ต่อไปบอกว่า客厅里有沙发茶机电视嗯电话นะคะเขาบอกว่า客厅里有有沙发茶几电视电和电话นะคะ อันนี้มันมันมีปัญหาคือมันมันเขียนไม่ได้คือมันมันจะลงนะคะ เดี๋ยวบรรทัดสุดท้ายก็คือจะค่อยๆไปนะอ่ะเขาบอกว่า客厅นะคะ คือห้องรับแขกนะคะ หลี่แปลว่าใน客厅里ก็คือในห้องรับแขกนะคะ โยมีชาฟาก็คือโซฟานะคะ茶几ก็คือโต๊ะชาหรือโต๊ะน้ำชานะคะเตี้ยนชื่อก็คือทีวีเหอแปลว่าและหรือกับเนาะเตี้ยนหัวก็คือโทรศัพท์ค่ะเพราะฉะนั้นประโยคนี้客客厅里有沙发茶几电视和电话นะคะ ก็จะแปลว่าในห้องรับแขกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย หรือมีนะคะโซฟาโต๊ะชาทีวีแล้วก็โทรศัพท์นั่นเองค่ะ สุดท้ายเนาะอันนี้ขอขออ่านเป็นอ่าพินอินนะคะเด็กๆเพราะว่าพอดีว่าพอยเราซื้อมันเปิดไปไม่ได้ เขาบอกว่า厨房里นะคะ厨房里有冰箱和洗衣机นะคะ厨房里有冰箱和洗衣机นะคะ厨房เรารู้แล้วว่าแปลว่าห้องครัวนะคะ里แปลว่าใน有แปลว่ามี冰箱ก็คือตู้เย็นนะคะ冰箱คือตู้เย็นเหอแปลว่าและหรือกับ洗衣机ก็คือเครื่องซักผ้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น厨房里有冰箱和洗衣机นะคะ ก็เลยแปลว่าในห้องครัวนะคะ ก็จะมีเครื่องซักผ้าแล้วก็ตู้เย็นเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบทเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้อีกรอบนึงนะขึ้นต้นนะคะลูกขึ้นต้นหัวข้อ我的家บ้านของฉันนะคะ我家住在曼谷花园，这里很干净，也很安全。公寓的一层和二层是学校，三层是花园。花园里有两个游泳池。
我家住在 A 座第三层三零九号。我家有三间卧室，一间客厅，客厅里有沙发、茶几、电视和电话。厨房里有冰箱和洗衣机นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนของเราเนาะ ก็จะแปลประมาณนี้นะคะลูก จะแปลย่อๆประมาณว่าบ้านของฉันนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่ที่สวนพฤกษชาติกรุงเทพมหานครนะคะ ที่เนี่ยก็จะสะอาดแล้วก็ปลอดภัยมากนะคะ ซึ่งที่หอพักเนี่ยชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนี่ยจะเป็นโรงเรียนนะคะ ส่วนชั้นสามเนี่ยก็จะเป็น อ่าสวนพฤกษชาตินะคะ ซึ่งสวนพฤกษชาติเนี่ยข้างบนก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่าบ้านของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ตึก A นะคะ ชั้นสามห้องสามศูนย์เก้า ซึ่งบ้านของเขาเนี่ยก็จะมี อ่าสามห้องนอน หนึ่งห้องรับแขกนะคะ ซึ่งในห้องรับแขกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย โซฟาโต๊ะชา ทีวี แล้วก็โทรศัพท์นะคะ และในห้องครัวเขานะคะ ก็จะมีตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้าด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเรียนของเราในวันนี้เนาะ การบ้านของวันนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอนะคะ การอ่านในหัวข้อเรื่อง What the Fear นะคะ ส่งเราเลยหลังจาก ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะ สำหรับเด็กๆคนไหนนะคะ ที่สมมติว่าดูแล้วยังไม่เข้าใจ ขอให้เด็กๆเปิดดูอีกรอบนึงก่อนนะ ถ้าเปิดดูแล้วยังไม่เข้าใจจริงๆก็ค่อยสอบถามเราเลยนะคะ สำหรับการเรียนของเราในวันนี้ก็จะมีแค่นี้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าและสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ